ช่องทางการขายของออนไลน์ที่เป็นที่นิยม ในปัจจุบันก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย มีช่องทางไหนบ้างที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่เป็นแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ เริ่มต้นได้ง่ายๆ แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย หนึ่ง Facebook ครองอันดับหนึ่งของช่องทางที่มีคนเปิดร้านขายของมากที่สุดในไทย สอง Instagram หรือ ไอ จี แพลตฟอร์มโดนใจวัยรุ่นด้วยจุดเด่นที่เน้นการเล่าเรื่องผ่านการโพสต์รูปภาพและคลิปสั้นๆ สาม ไลน์ เป็นแพลตฟอร์มที่น่าลงทุนค้าขาย หากผู้มีบัญชีเดิมอยู่แล้วสามารถสร้างร้านขายของออนไลน์ได้ทันที สี่ Shopee ใช้งานง่าย สามารถวางสินค้าได้หลากหลายหมวดหมู่ มีระบบการชำระเงินที่ครอบคลุมทุกช่องทาง และเชื่อมต่อกับบริการขนส่งที่หลากหลาย ทำให้ร้านค้าและลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าได้อย่างสบายใจ ห้า Lazada หมวดหมู่สินค้าที่มีมากมาย การสั่งซื้อสินค้า การขนส่ง และระบบการชำระเงินที่ครบครัน มีการรีวิวจากประสบการณ์ตรงของลูกค้า ไว้ให้ลูกค้าคนอื่นได้ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของทางร้าน และสินค้าอีกด้วย Shopee คืออะไร เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการซื้อขายสินค้าแบบออนไลน์ โดยผู้ซื้อสามารถเปรียบเทียบราคาสินค้า สั่งซื้อสินค้าจากผู้ขายหรือตัวแทนจำหน่าย โดยสามารถชำระเงินได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการชำระเงินด้วยบัตรเครดิต หรือเก็บเงินปลายทาง จุดเด่นของ Shopee ก็คือ ความปลอดภัยในการชำระเงินค่าสินค้า ซึ่งเมื่อผู้ซื้อจ่ายเงินแล้ว เงินจะถูกโอนไปยังบัญชีของ Shopee ก่อน และเมื่อผู้ซื้อได้รับสินค้าแล้ว กดยืนยันการรับสินค้าของระบบ Shopee จะทำการโอนเงินไปยังผู้ขาย ซึ่งจะช่วยลดในการโกงเงินจากการซื้อค้าขายสินค้าอีกด้วย ทำไมเราถึงควรเลือกขายของออนไลน์ในแอปพลิเคชัน Shopee หนึ่ง แอปพลิเคชัน Shopee นั้นใช้งานง่าย และการลงสินค้าในแอปพลิเคชันทำได้ง่าย เพียงแค่มีโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เพียงเครื่องเดียว ก็สามารถลงขายสินค้ากับ Shopee ได้แล้ว สอง ที่น่าสนใจก็คือแอปพลิเคชันนี้ยังมีระบบช่วยโปรโมทร้านค้าให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมร้านของเราให้อัตโนมัติ มีการจัดส่วนลดและคูปอง เพื่อดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาซื้อขายมากยิ่งขึ้น สาม ที่สำคัญมีช่องทางการชำระเงินที่สามารถการันตีความปลอดภัยได้ และมีบริการติดตามสถานะการขนส่งอีกด้วย ทำให้มีความสะดวกสบายทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ข้อดีของแอปพลิเคชัน Shopee หนึ่ง ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก สามารถลงขายสินค้าได้ฟรีๆ โดยไม่ต้องเสียเงิน สอง สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทุกช่วงวัย และหลากหลาย เนื่องจากมีผู้ใช้จำนวนมาก สาม มีความปลอดภัยในการซื้อขายสินค้าโดยมี Shopee เป็นตัวกลางการชำระเงิน สี่ แอปพลิเคชันจะมีระบบโปรโมทสินค้าให้อัตโนมัติ ห้า มีการจัดโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆในทุกๆเดือน เป็นการกระตุ้นยอดขายให้กับร้านค้า หก มีการจัดแยกหมวดหมู่สินค้า ทำให้ผู้ซื้อสามารถหาสินค้าที่เราขายได้ง่ายยิ่งขึ้น เจ็ด มีระบบติดตามสินค้าที่จัดส่งจนกว่าจะถึงผู้รับ ทำให้เราไม่ต้องคอยแจ้งลูกค้าเอง แปด มีการให้คะแนนกับทางร้านค้า เนื่องจากผู้ซื้อจะตัดสินใจซื้อกับร้านที่มีคะแนนเยอะกว่าร้านอื่นๆ เคล็ดลับและสิ่งที่ควรทำในการขายของออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์บนแพลตฟอร์มไหนก็ตาม สำหรับมือใหม่ควรวางแผนการขายของออนไลน์ให้ดี อาจจะมีความกังวลอยู่บ้าง แต่วิธีเหล่านี้เป็นเคล็ดลับและสิ่งที่ควรทำ หากคุณจะเริ่มต้นขายของออนไลน์ใน Shopee เคล็ดลับและสิ่งที่ควรทำในการขายของออนไลน์ ภาพสินค้าให้ถ่ายเอง ห้ามไปคัดลอกร้านอื่นมา เพราะว่าอาจจะโดนฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ได้ ถ้ารับสินค้ามาจากผู้ผลิต หรือนำของมาขายต่อ ให้สอบถามว่ามีภาพสินค้าหรือไม่ ถ้ามีสามารถนำไปใช้ได้ไหม สอง การตั้งราคาขาย แนะนำให้ตั้งราคาขายที่มีกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เผื่ออนาคตจะต้องเสียภาษีให้กับกรมสรรพากร ราคาที่คุณตั้งไว้นี้จะทำให้ยังมีกำไรหลังจากที่ต้องเสียภาษีแล้ว สาม อย่าไว้ใจบริษัทขนส่ง บริษัทขนส่งบางที่อาจจะไม่ได้ดูแลสินค้าของคุณอย่างดี การส่งของทุกครั้งควรมีการป้องกันสินค้าด้วยที่กันกระแทกหรือวิธีการอื่นๆ ที่คุณสามารถคิดว่าสินค้าของคุณจะถึงลูกค้าโดยอย่างปลอดภัย สี่ ลูกค้าที่ดีมีอยู่มากมาย ลูกค้าที่แย่ก็มีปะปนกันไปอยู่ไม่น้อย เช่นนั้น คุณต้องป้องกันตัวเองดีๆ เช่น ก่อนแพ็คสินค้าอาจจะต้องมีการถ่ายภาพสินค้าพร้อมกล่อง เพื่อเป็นหลักฐานว่าสินค้าของเรานั้นมีการจัดส่งอย่างสมบูรณ์และถูกต้อง ห้า สินค้าที่คุณจะหามาขาย ถ้ายังไม่ได้ลองมองหาจากร้าน ยี่สิบ บาทแล้ว ใกล้ตัวของคุณเอง ลองเริ่มต้นจากการซื้อสินค้าเหล่านั้นมาถ่ายรูปและลงขาย โดยไม่ต้องสต็อกสินค้าเยอะ มีออเดอร์เข้ามา คุณก็แค่ไปซื้อของที่ร้านดังกล่าว และนำมาแพ็คส่งให้กับลูกค้า สิ่งนี้มันจะทำให้คุณได้เริ่มต้นการขายของออนไลน์อย่างง่ายที่สุด สินค้าอะไรก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณได้เริ่มลงมือและเรียนรู้สิ่งต่างๆ ของระบบจาก Shopee หก หากคุณเพิ่งเริ่มต้นขาย และเจอปัญหาต่างๆมากมาย และไม่รู้วิธีในการแก้ปัญหา สามารถโทรหา call center ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด สาม เก้า เก้า จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาแนะนำ เกี่ยวกับการขายของออนไลน์ในแอปพลิเคชัน Shopee ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
เมื่อดูคลิปวิดีโอตอนที่ หนึ่งจุดสาม เรื่องแนะนำแพลตฟอร์มและช่องทางในการขายของออนไลน์เรียบร้อยแล้ว ให้ทำใบงานชิ้นที่ สาม ได้เลยค่ะ โดยคำชี้แจงใบงานมีดังนี้ ให้ผู้เรียนดูภาพและเติมชื่อแพลตฟอร์มการขายสินค้าให้ถูกต้อง เมื่อทำใบงานชิ้นที่ สาม เรียบร้อยแล้ว สามารถดูวิดีโอตอนที่ หนึ่งจุดสี่ ได้เลยค่ะ